รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พวกเรามาจากโรงเรียนดอนชัยวิทยาคมนะคะ
ค่ะ วันนี้ก็จะมาถ่ายทำสารคดีอ่า ในกลางเมืองเชียงเชียงรายนะคะ
เกี่ยว
อ่า เกี่ยวกับ
ประวัติวัดกลางเมืองนะครับกลางเวียงนะครับ
ที่อยู่ด้านหลังของผมนี้ก็คือสะดือเมืองนะครับ
วัดกลางเวียง คือวัดที่ตั้งอยู่ใจกลางเวียงเชียงราย มีเสาหลักเมืองเชียงรายตั้งอยู่ สร้างขึ้นมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า เดิมชาวบ้านเรียกว่าวัดจันตโลก หรือวัดจันทโลก เพราะในวัดเคยมีต้นจันแดงขนาดใหญ่ขึ้นอยู่ถือเป็นไม้มงคลใช้บูชาพระตามขนบธรรมเนียมโบราณ จนกระทั่งมีการรังวัดเมืองเชียงรายใหม่ และพบว่าวัดแห่งนี้อยู่ใจกลางเมืองพอดี จึงได้สถาปนาสะดือเวียง หรือเสาหลักเมืองขึ้น พร้อมกับการเปลี่ยนชื่อวัดเป็นวัดจันโลกกลางเวียง ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบหก เกิดพายุใหญ่พัดต้นจันแดงหักล้มโค่นลงมา พระอุโบสถและพระวิหารพังทลาย ต้องบูรณะใหม่ ชื่อวัดจึงเหลือเพียงวัดกลางเวียง ปัจจุบันเสาหลักเมืองเก่าได้ล้มไปนานแล้ว ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า จึงได้สร้างเสาหลักเมืองขึ้นมาใหม่ ประดิษฐานอยู่ในมณฑปทรงฟักทองยอดแหลม บริเวณที่ตั้งเสาหลักเมืองเดิม ภายนอกมีรูปปั้นท้าวจตุโลกบาลทำหน้าที่พิทักษ์สะดือเวียงตามคติความเชื่อของชาวล้านนา ส่วนตำแหน่งที่เคยมีต้นจันแดงอยู่นั้น ปัจจุบันทางวัดได้สร้างเจดีย์ขึ้นรอบฐานมีช้างทรงเครื่องยืนลาย ส่วนพระอุโบสถนั้นได้สร้างขึ้นใหม่ตามแบบสถาปัตยกรรมล้านนาประยุกต์
นี่นะคะก็เป็นส่วนหนึ่งของวัดกลางเวียงนะคะ ซึ่งสร้างขึ้นในพศสองพันห้าร้อยสี่สิบนะคะ เป็นกองยาวนะคะที่โบราณนะคะ เพื่อคนสร้างนะคะก็เพื่อให้ได้ให้ลูกหลานนะคะ ได้ดูไว้เพื่อสืบต่อไปดูว่ากองในสมัยก่อนเป็นอย่างไรค่ะ
หรือสมัยก่อนนะคะ กองยาวนี้ได้สร้างขึ้นเพื่อ ได้ตีให้รู้ว่าข้าศึกบุกหรือตีให้ ได้จำวัดได้ให้พระเข้าจำวัดปฏิบัติธรรมอย่างนี้เป็นต้นนะคะ
นี่ก็คือส่วนหนึ่งของวัดกลางเวียงนะคะ ซึ่งในศาลานี้เรียกว่าศาลา
ศาลาลอยนะครับ ศาลาลอยก็จะประดับตกแต่งด้วยของใช้ต่างๆ เกี่ยวกับในชีวิตประจำวันของคนล้านนาเรานะครับ เช่น แซะ
ต้องทายหาเขา ทีนี้มาทายบนต้น
อะไรต่างๆนะครับ แล้วก็ วัดกลางเวียงนี้นะครับ ก็ตรงศาลาลอยนี้จะใช้ไม้เดิมๆเหมือนทางภาคเหนือทุกอย่างนะครับ
ส่วนนี้ก็คือส่วนหนึ่งของ วิถีชีวิต
ที่ ของชาวล้านนาสมัยก่อนนะครับ
ชาวล้านนาค่ะ
นี่คือรูปปั้นจำลองการไถนาของคนล้านนานะครับ ที่ สร้างไว้ ในวัดกลางเวียงนะครับ และก็มีอีกหลายอย่างส่วนนะครับ ที่เราจะนำท่านเข้าไปชมกันนะครับ
ส่วนนี้นะคะ
ก็คือควายเล่นโคลนนะครับ ส่วนภาษาเหนือเขาเรียกว่า
ควายความบวกค่ะ ต่อมานะคะ
นี่ก็คือ เจดีย์วัดกลางเมืองนะครับ
วัดกลางเมือง
จะตั้งอยู่หลังอุโบสถของวัดกลางเวียงนะครับ
เพื่อให้ทุกคนสักการะบูชาค่ะ
เริ่มบู
เราลองไปชมรอบๆกันนะคะ ซึ่งมีระฆังโค้งค่ะ
ของ ขนาดใหญ่
ค่ะ เพื่อให้ผู้ที่มาชมได้
เพราะตี
เคาะนะคะ ก็เป็นสิริมงคลค่ะ
คนนะฮะ
ค่ะนี่ก็คือหอฉันมิตรเวโรจน์นะคะ ซึ่ง ตกแต่งไปด้วยช้าง ซึ่งเป็นของคู่บ้านคู่เมืองของไทยเราสมัยแต่ก่อนนะคะ ประดับตกแต่งแบบสวยงามแบบลวดลายสมัยโบราณนะคะ
ก็มาถึงอ่าอีกส่วนหนึ่งของวัดกลางเวียงนะคะ เรามาดูอ่าวิถีชีวิตสมัยโบราณของ คน มะเก่านะคะเนาะ อย่างเช่นก็จะมีอ่า ครกมองตามข้าวหรือ ที่เขาใส่คอวัวนะคะ เขาเรียกว่า ป๊อกแป๊กค่ะ แล้วก็จะมีอีกอย่างหนึ่งมาทางด้านนี้ มาทางด้านนี้เราก็จะเห็นอ่า
คนผัดข้าวนะคะ
ค่ะ
คนผัดข้าวสมัยก่อนนะคะ เขาไม่ ไม่เขาตำแล้วนะคะ เขาไม่มีโรงสีเขาก็เลยเอาข้าวเนี่ยค่ะ มาผัดให้กากข้าวค่ะ เพื่อจะให้ข้าวสีค่ะ ได้ข้าวออกมาค่ะ
แล้วก็จะมีอีกอย่างหนึ่งนี่คือ ห้อง ห้องหลวงห้องใหญ่ และนี่ก็คือ สมัยถ้าถ้าเป็น คำเมืองคำเหนือเขาจะเรียกว่า ตุ้ม นะคะเนาะนี่ก็เป็นอ่าน้ำเต้า มะน้ำนะคะ อันนี้ก็เรียกอันนี้ก็จะเป็นราง ต่อต่อหัวเสือนะคะ <coughs> อันนี้ก็คือวัฒนธรรมหรือวิถีชีวิตของคนสมัยก่อนค่ะ เราจะมาดูอีกด้านหนึ่งนะคะเป็น ต้น
สาระค่ะ
ต้นสาระมาจากประเทศอินเดีย <laughs> เราก็จะมาดูว่าจะเป็นยังไงดอกของต้นสาระก็จะเป็นสีขาวอมชมพูสีแดงมีกลิ่นหอมและจะมีลูกของมันดกออกเต็มต้น ต้นของมันเหมือน จะมีหนามด้วยแต่มันก็ไม่ใช่หนามนะคะ มันคือ หัวข้อหรือ เขาเรียกว่าอะไรนะฝน หน่อค่ะหน่อที่เขาที่ที่ที่ออกอ่าข้างลำต้นนะคะอ่า ในวัดกลางเวียงของเราก็จะมีหลายๆอย่างที่เรานำเสนอเกี่ยวกับสาระ
คดีค่ะ
สารคดีออกไปนะคะ มองไป ทางรอบๆก็จะเห็นความงามของวัดเป็นสีสวยสีสันสวยงามอย่างเช่นหลังคาวัดก็จะมีสีแดงสีออกอ่ะสีทอง ในวัดนี้เป็นวัดที่เก่าแก่และตอนนี้ได้ปรับปรุงก็มีสีสัน สวยงามมากเลยนะคะ
อย่างเจดีนะคะ เจดีก็เป็นสีสันที่สดสวยนะคะ ก็คือเป็นสีขาวค่ะ ที่ดูแล้วสะดุดตางามตามากเลยนะคะ
ค่ะ อ่าเราก็เสนอสารคดีเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ
สำหรับวันนี้เราก็ขอจบการนำเสนอสารคดีชุด วัดกลางเวียงนะคะ ไว้เพียงเท่านี้ก่อนเราขอขอบคุณเป็น ขอบคุณเป็นอย่างยิ่งสำหรับ เจ้าอาวาสวัดกลางเวียงที่ ให้อำนวยความสะดวกของพวกเรานะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีสวัสดีค่ะ
นี่ก็คือ อีกส่วนหนึ่งของวัดงามเมืองนะคะ
ขอขึ้นเอาคนเดียวเดี๋ยวจะกันไปอยู่กับอู้ไหนอยู่กับอู้ไป
ประกอบไปด้วย
เฮ้ย
ค่ะ
เนาะ
อูกะ